พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมปฐมกาลบทที่ สี่สิบ ข้อที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม
ต่อมาพนักงานเชิญถ้วยเสวยของกษัตริย์แห่งอียิปต์ และพนักงานขนมของพระองค์ทำผิดต่อเจ้านาย คือกษัตริย์แห่งอียิปต์ ฟาโรห์กริ้วข้าราชการทั้งสองนั้น คือหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวย และหัวหน้าพนักงานขนม จึงให้จำคุกไว้ในบ้านของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ ในคุกที่โยเซฟถูกขังอยู่นั้น ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์สั่งโยเซฟให้ดูแลสองคนนั้นท่านก็ปรนนิบัติพวกเขา พนักงานทั้งสองติดคุกอยู่หลายวัน คืนหนึ่งพวกเขาทั้งสองฝันไป คือพนักงานเชิญถ้วยเสวยและพนักงานขนมของกษัตริย์อียิปต์ที่ถูกขังอยู่ในคุกนั้นต่างคนต่างฝันคนละเรื่องความฝันของแต่ละคนก็มีความหมายต่างกัน เมื่อเวลาเช้าโยเซฟเข้ามาหาเห็นพวกเขามีหน้าโศกเศร้าจึงถามข้าราชการทั้งสองของฟาโรห์ที่อยู่กับท่านในคุกที่บ้านนายของท่านว่าทำไมวันนี้พวกท่านจึงน่าเศร้าพวกเขาตอบว่าเราทั้งสองฝันและไม่มีใครอธิบายได้ โยเซฟบอกเขาว่าพระเจ้าทรงอธิบายได้ไม่ใช่หรือ ขอท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิด หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยก็เล่าความฝันของเขาให้โยเซฟฟังว่า เราฝันเห็นเถาองุ่นอยู่ตรงหน้าเราเถาองุ่นนั้นมีสามกิ่งขณะงอกใบอ่อนดอกตูมก็มีดอกบานออกมา และช่อก็กลายเป็นลูกองุ่นสุกถ้วยของฟาโรห์อยู่ในมือเรา แล้วเราเก็บลูกองุ่นนั้นบีบให้น้ำลงในถ้วยของฟาโรห์และวางถ้วยน้ำองุ่นนั้นในพระหัตถ์ของฟาโรห์โยเซฟบอกข้าราชการคนนั้นว่าความหมายของความฝันคือ กิ่งสามกิ่งคือสามวันภายในสามวันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้นและจะทรงคืนตำแหน่งของท่านท่านจะได้ถวายถ้วยของฟาโรห์ในพระหัตถ์ของพระองค์อีกดังที่ได้ทำมาแต่ก่อน เมื่อเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวย เมื่อท่านมีความสุขแล้ว ขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้าและแสดงความเมตตาปราณีต่อข้าพเจ้าช่วยทูลฟาโรห์ให้ข้าพเจ้าได้ออกจากคุกนี้เพราะข้าพเจ้าถูกลักพามาจริงๆจากดินแดนฮีบรูและที่นี่ก็เหมือนกันข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรที่เขาเอาข้าพเจ้ามาไว้ในคุกใต้ดินนี้เมื่อหัวหน้าพนักงานขนมเห็นว่าคำอธิบายความฝันนั้นดีจึงเล่าให้โยเซฟฟังว่าเราฝันด้วยเห็นมีกระจาดขนมสามใบตั้งอยู่บนศีรษะเราในกระจาดบนสุดนั้นมีขนมสารพัดที่พนักงานขนมทำสำหรับฟาโรห์ แล้วมีนกมากินของในกระจาดที่ตั้งอยู่บนศีรษะเราโยเซฟตอบว่าคำอธิบายความฝันคือกระจาดสามใบคือสามวันภายในสามวันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้นให้พ้นตัวและแขวนท่านไว้ที่เสาฝูงนกจะมากินเนื้อท่านเมื่อถึงวันที่สามเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฟาโรห์พระองค์จึงทรงจัดเลี้ยงข้าราชการทั้งปวงของพระองค์แล้วทรงปล่อยหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยและหัวหน้าพนักงานขนมเข้ามาอยู่ท่ามกลางพวกข้าราชการพระองค์ทรงคืนตำแหน่งหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยเขาก็วางถ้วยในพระหัตถ์ของฟาโรห์ส่วนหัวหน้าพนักงานขนมนั้นให้แขวนคอเสียดังที่โยเซฟอธิบายแก่พวกเขาแต่หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยนั้นไม่ได้ระลึกถึงโยเซฟกลับลืมเขาเสีย
สวัสดีค่ะพี่น้องคะเช้านี้อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะยังคงอยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะคะบทที่ สี่สิบ นะคะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบสามนะคะในเช้านี้นะคะในหัวข้อที่บอกว่ามนุษย์ลืมพระเจ้าไม่ลืมนะคะมนุษย์ลืมพระเจ้าไม่ลืม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความความฝันของนักโทษสองคนนะคะเมื่อพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระราชานะคะแล้วก็พนักงานขนมของพระองค์เนี่ยทำผิดนะคะพระองค์ก็ทรงโกรธมากนะคะนั่นก็คือฟาโรห์นั่นเองพระองค์โกรธแล้วก็สั่งให้พนักงานเชิญถ้วยเสวยนะคะแล้วก็พนักงานขนมเนี่ยไปจำคุกที่บ้านของผู้บัญชาการทหารซึ่งเป็นทหารที่รักษาพระองค์นั่นเองนะคะ ในที่เดียวกันกับคุกที่โยเซฟถูกขังไว้นะคะทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปขังคุกที่นั่นแล้วผู้บัญชาการก็สั่งให้โยเซฟเนี่ยปฏิบัติดูแลทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอย่างดี พนักงานทั้งสองคนนะคะติดอยู่ในคุกเนี่ยหลายวันแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ฝันนะคะแล้วก็ต่างคนต่างฝันคนละเรื่องกันแล้วพอเมื่อโยเซฟเข้ามาหาเขาในตอนเช้านะคะทั้งสองท่านเนี่ยก็มีหน้าตาที่โศกเศร้า โยเซฟจึงถามกับข้าราชการทั้งสองคนนะคะว่าว่าทำไมวันนี้เจ้าหน้าตาเศร้าจังนะคะพวกเขาก็ตอบโยเซฟบอกว่าเขาทั้งสองเนี่ยฝันและไม่มีใครสามารถอธิบายความฝันให้กับเขาได้ โยเซฟจึงถามกับเขาทั้งสองคนอย่างนี้นะคะว่า พระเจ้าทรงอธิบายได้ไม่ใช่หรือขอทรงเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิดหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยนะคะก็เล่าความฝันให้กับโยเซฟฟังบอกว่าเขาเนี่ยเห็นเถาองุ่นนะคะซึ่งอยู่ตรงหน้าเขาเถาองุ่นนั้นมีสามกิ่งในขณะที่ใบอ่อนดอกตูมและก็มีดอกบานออกมาและอีกช่อหนึ่งก็มีลูกองุ่นสุกนะคะโยเซฟก็บอกข้าราชการคนนั้นบอกว่ากิ่งขององุ่นนั้นก็คือสามวันภายในสามวันกษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยจะยกศีรษะของท่านขึ้นและจะคืนตำแหน่งให้กับท่าน ถ้วยท่านจะได้เป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยกับกษัตริย์ฟาโรห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย โยเซฟก็กำชับกับพนักงานเชิญถ้วยเสวยบอกว่าเมื่อท่านมีความสุขแล้วขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้าและแสดงความเมตตาปราณีต่อข้าพเจ้าด้วยในขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในคุกนะคะ แล้วเมื่อ พนักงานขนมเห็นว่าโยเซฟอธิบายความฝันให้กับ พนักงานเชิญถ้วยเสวยได้เอามั่งเล่าความฝันของตัวเองให้กับโยเซฟฟังบ้างนะคะแล้วท่านก็เล่าอย่างนี้ว่าท่านเนี่ยฝันเห็นกระจาดขนมเนี่ยสามใบนะคะซึ่งตั้งอยู่บนศีรษะของเราและใบใบบนสุดเนี่ยมีขนมสารพัดเลยที่พนักงานขนมทำเสิร์ฟสำหรับฟาโรห์นะคะ และมีมีนกเนี่ยมากินของในกระจาดที่ตั้งอยู่บนศีรษะของเรานะคะโยเซฟก็ตอบบอกว่า กระจาดสามใบคือสามวันนะคะแล้วก็ภายในสามวันฟาโรห์จะยกศีรษะของท่านขึ้นให้พ้นหัวและแขวนท่านไว้ที่เสาและฝูงนกกระจอกก็จะมากินเนื้อท่าน เมื่อวันที่สามนะคะก็จะเป็นวันที่พระราชากษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยจะเฉลิมฉลองพระชนมพรรษานะคะและพระองค์ก็ทรงจัดงานเลี้ยงให้กับข้าราชการทั้งหมดเลยแล้วพระองค์ก็ทรงปล่อยหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยแล้วก็พนักงานขนมนะคะแล้วพระองค์ก็ทรงคืนตำแหน่งให้กับพนักงานเชิญถ้วยเสวยและในขณะเดียวกันพนักงานขนมพระองค์ก็ทรงให้ไปแขวนคอนะคะดังที่โยเซฟอธิบายความฝันไว้เลยนะคะเมื่อหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยเนี่ยเขาไม่ได้ระลึกถึงโยเซฟเขากลับลืมโยเซฟด้วยซ้ำโยเซฟต้องอยู่ในคุกต่ออีกสองปีนะคะกว่าที่พระเจ้าจะทรงนำโยเซฟให้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของโยเซฟแม้มนุษย์ลืมพระเจ้าไม่ลืมนะคะพี่น้องแม้มนุษย์จะมองข้ามมนุษย์จะลืมเรานะคะแม้โยเซฟจะต้องถูกจำคุกอยู่ในคุกสองปีก่อนที่โยเซฟจะได้รับอิสรภาพแต่โยเซฟนะคะยังวางใจในแผนการของพระเจ้าอยู่เสมอ พี่น้องที่รักคะหลายครั้งมนุษย์อาจจะสัญญากับเราใช่ไหมคะว่าจะทำสิ่งโน้นสิ่งนั้นให้กับเราแต่มนุษย์มีความเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดายนะคะ แต่พระเจ้าของเราไม่เคยลืมในสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำเพื่อเราสิ่งที่ดีเพื่อเราเลยนะคะแม้ในเวลานั้นอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ พระองค์วางไว้นะคะอาจจะไม่ได้เป็นไปตามใจเราทุกอย่างแต่ให้เราเชื่อและวางใจในแผนการของพระองค์ว่าพระเจ้ามีโอกาสที่ดีอยู่เสมอนะคะดังนั้นโยเซฟเนี่ยแม้จะต้องถูกขังคุกแต่โยเซฟยังคงสำแดงความเชื่อที่มีในพระเจ้าอยู่เสมอนะคะโยเซฟยังคงรอคอยพระเจ้าโยเซฟยังคงเชื่อวางใจในพระเจ้าแม้สถานการณ์ดูคับขันดูมืดมิดดูไร้หนทางใช่ไหมคะอยู่ในคุกเป็นเวลาสองปีแต่โยเซฟก็ยังเชื่อและวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคนที่รักพระองค์อย่างแน่นอนนะคะดังนั้นเมื่อโยเซฟรอพระเจ้าสองปีวันนี้พี่น้องอาจจะรอพระเจ้ามากกว่าโยเซฟหลายปีนะคะพระเจ้าจะไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของพี่น้องหรือพระเจ้าจะไม่ได้ช่วยเรื่องนี้เรื่องนั้น ขอให้พี่น้องยังคงยืนหยัดในความเชื่อต่อไปคอยพระเจ้าว่าพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับเราแน่นอนนะคะ อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าไม่เคยลืมเราเลยนะคะ แม้เราจะโศกเศร้าเสียใจผิดหวังเจออุปสรรคปัญหานะคะ แม้กระทั่งในพระธรรมวิวรณ์บันทึกบอกว่าแม้ทั้งน้ำตาเราทุกหยดพระเจ้าทรงนับไว้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอย่าเพิ่งด่วน ลงมือทำแทนการแทรกแซงแผนการของพระเจ้านะคะ แต่ให้วางใจและรอคอยพระเจ้าในเวลาของพระองค์นะคะ พระเจ้าไม่เคยลืมเรานะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรพี่น้องในเช้าวันใหม่นะคะ